สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา react ฟอร์ดบุ๊กเป็นกันว่าเรารู้จักฟอร์ดบุ๊กไหม คือแมวส้มรู้จักตั้งแต่สายรหัสเทวดา เป็นครั้งแรกเลยที่รู้จักฟอร์ดบุ๊ก
เหมือนกัน เพราะว่าดูด้วยกัน
โดนตกแบบโงหัวไม่ขึ้นด้วยกันทั้งสามคู่เลยฟอร์ดบุ๊กเพอร์เซนต้าจูเนียร์มาเพอร์เซนต้าเรา react ไปแล้วนะคะเผื่อแฟนๆที่ยังเพิ่งเข้าช่องมาดูใหม่ไปดูได้ แล้วก็จูเนียร์มาก็ react แล้วเหมือนกัน
เราสร้าง playlist ไว้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้
ใช่ แล้วก็แฟนๆช่องเราน่ารักกันมาก น่ารักกันเยอะมากๆ คือเขาแบบว่าทำเป็นรวมคลิป TikTok ให้เราเลย แล้วสร้างเป็นไดร์ส่งมาให้เรา react เลยอะแล้วเราก็จะมา react ที่แฟนๆช่องเราคนนี้ส่งมาให้นะคะเอ่ย
ไก่ยังมีคนหมัก ไก่ยังมีคนหมัก แล้วหมักยังมีมันใหม่
ฮะ
ชิบหาย
<laughs>
ไม่เดี๋ยวผมผมไม่รู้เรื่องแล้ว ส้มกุมภาแล้ว
อ้าว
มีคนกุมมือยังครับ
บุ๊กน่ารักว่ะ
น่ารักมาก
อืมเพราะคือหล่อคือแบบไอ้นั่นเลยอ่ะ คนอืม
อันนี้อะไร
เรียบร้อยแล้วฮะ กุมกันตั้งแต่ปีแล้วแล้ว ชีเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้ด้วยความรักหรือว่าอะไร
ซีซ่า <laughs>
ขอร้องอ่ะ
อิจฉาละสิ ช่อดอกไม้ไก่จากทางบอนชอนนั่นเองฮะ
อิจฉาแล้วสิ
ที่เขาให้ช่อดอกไม้ไก่กัน
อ๋อแล้วมันกินยังไงแล้วมึงก็
ดึงลงสิเพื่อน อันนี้ผมป้อนคุณแล้วกันอ่ะ
เอาจะกินเอง
อ่า อยากป้อนให้อ่ะ ป้อนป้อนป้อนให้ได้ไหมอ่า อ่า อ่า กูป้อนมึง กูคิดว่ามึงจะป้อนกูกลับ โอ้ บุ๊กชอบอันนี้สุดใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ใช่ บุ๊กชอบฟอนไม่ได้ชอบเนี่ย ไอ้อ๋อเสียงพี่บุ๊กเบาอ่ะ
ฮัลโหล ได้ยินไหม
เอ๊ะ มันก็มีอันเดียวปะ
อ๋อโอ้บอกหูเรื่องเลยฮะบุ๊กทำอะไรนะ
เลือกครับ
โอ้บอกเรื่องเลย
น้ำเปล่าแล้วรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย จริงๆมันก็แบบมันก็น้ำเปล่าถึงมันจะทำยังไง
ขอร้องฟอนขอร้อง
มันก็ขาดไม่ได้ อืมอ๋ออ๋อตาม
หน้าตากู
<laughs> รักกันดีดีกันตายปะ
แฟนนะฮะของเบียววายนะครับ
เออรักกันดีตีกันตายปะ
ใครหรอกฟอสบุ๊กตีกันเราหวานกันจะตาย
เหมือนคู่กัดอะ
อ้าว
เออหวานจริงเหรอ
เขาหวานกันมึงก็อย่าพูดไป
ถามว่าคิดถึงไหม ไม่ส่งจุ๊บ
ไม่จีบจีบไหมกดดูก็ดีนะ
นะ
ฟอสเนี่ยนะเอาจริงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าซึนๆเขาเขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะไม่ค่อยแสดงความรักมาก แต่เขาจะชอบแบบว่าโทรมาแล้วแบบว่า feel อะ เยอะอย่างนี้เหรอเนี่ย ไม่ไม่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เขาไม่ได้พูดแบบว่าเออเดี๋ยวฝากดูฝากพูดกับบุ๊กเรื่องนี้ฝากดูบุ๊กเรื่องนี้เออมีนะมีมีมีจริงแบบฝากดูบุ๊กเรื่องนี้หน่อยแบบว่าไม่อยากพูดไปพูดไปแล้วแบบว่าเขินอะไรอย่างเงี้ย
สไตล์คือแบบเป็นเป็นพี่อาร์คเลยอะมึง
เออ
คือพี่อาร์คอะ
ด่า ด่าให้หน่อย
เหมือนกับว่าไม่กล้าพูดตรงๆเขินแบบเป็นคนซึนๆอะไปฝากคนอื่นแทนอะ
เป็นคนเออ
น่ารักว่ะ
อืม
หนูเป็นคนปากแข็งปะ ฮะ โอ้
เฮ้ย challenge นี่เขาเล่นกับแฟนไม่ใช่เหรอ
ย เอ๊ะ น่ารักอ่ะ
ต่างประเทศหมดเลยปะเนี่ย
เออ
บางคอมเมนต์บอกผมไม่รักผมไปแกล้งมัน บอกผมไม่รักมันไอ้บ้า คนที่อุ้มมันตั้งแต่ทางเดินกูค่ะ
เนี่ยใครพูด เอาจริงนะบุ๊กตัวจริงต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยอะ
อยากมาเจอจริงว่ะ
อืมแบบ บุ๊กแบบน่ารักขนาดนี้ยังนี้ยังน่ารักขนาดเนี้ยมึงลองคิดดูตัวจริงดิ
เออ
ไปหาบุ๊กหน่อยปะ เออยังเลยฝากบอก
อืม เฮ้ยถึงเขาจะปากแข็งซึนๆแต่เขาก็โรแมนติกนะ คือทุกคนเราไม่รู้ story หรือว่าอะไรใดๆในคลิป ทุกคนคอมเมนต์บอกป้ายยาเราได้เลยนะ อันนี้เราลืมพูดต้นคลิป <laughs> เฮ้ย
แล้วสวยจริง
มีมวลอ่ะ อันนี้คือทุกคนป้ายยาอะไรนะ เราอยากรู้ story เพิ่มเติม แต่รู้มาบ้างแล้วว่าเขาเป็นเพื่อนกันมาแล้วสิบห้าปีปะ
สิบห้าสิบหกปีอะ
เออ คือเรารู้แค่นี้ทุกคนป้ายยาเราได้
ไม่สวยอะไรขนาดนั้นอ่ะไอ้ไอ้ พี่บอยบ้าอีก ดูดิน่ารักมากอะ
น้องโทเมโต้
เอามาเกิดเต้
พอพี่หันไปคือ
เขาเพื่อนกัน
เพื่อนกันเอาไม่ใช่พี่ แต่โอ๊ย โอ๊ย อ้า
ไม่เป็นไรเป็นเด็กน่ารัก
อืม เห็นด้วย
นอนดึกแล้วคิดถึงบุ๊กไอ้บ้า กูว่าฟอสไม่ได้ซึนแบบนั้นมากขนาดนั้นละ
โกรธอย่างเงี้ยแฟนจะเครียด
<laughs> รู้ว่าทำได้แต่เดี๋ยวทำให้
มึงเห็นเพื่อนกันเขาออกกำลังกายไปนั้นปะ
คนไม่มีแฟนก็ออกกำลังกายเหนื่อยหน่อยเนาะ บอลเหรอ
อืม
อือฮึ
อุ้ยคือจุบหน้าผากเป็นเรื่องปกติอ่ะมึงเห็นปะ
มันรักเอ็นดูอ่ะ
อืม
โทมัสฟ็อก <laughs> พอว่า เขาเปิดร้านขายอะไรปะสักอย่างฉันเห็นอยู่
อืม
แล้วเขาไป support แฟนเขาที่ร้าน น้ำเหรอเครื่องดื่มเหรอ
นี่ครับคิวแรกของผม
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยมึงอืมคือเขา support กันอ่ะ อืม
แต่อย่างที่บุ๊กบอกว่าเออเราอาจจะไม่ใช่ safe zone ของเขาหรือเปล่าจริงไม่เกี่ยวหรอกครับบุ๊กก็เป็น safe zone ผมอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องบางเรื่องผมก็ไม่เคยบอกใครแต่ผมก็บอกเขา
ก็คือ feel แบบเอ้ยบุ๊กอาจจะน้อยใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหมือนคนที่เขาอาจจะแบบบัตรแข็งหรือเปล่า
อื
ถ้าแบบเอ้ยการกระทำอาจจะให้คนนี้หน่อยหน่อยแต่เขาก็ให้ความมั่นใจว่าเออไม่ใช่นะ
ม อืม
อันนี้คิดไปเอง สวิตพี่อาร์ตมากอะ
คือหนังซีรีส์เรื่องเนี้ยบทเนี้ย เลือกเลือกมาเพราะว่านิสัยเหมือนกัน
อืม
อืม
ใครทางแบบน่ารักเนี่ยมีเพียงคนเดียวนะ
อืม ม
น่ารักอบอุ่นนะ
อืม แต่ว่าเป็นคนทะเลนทะเลนอะ เห็นไหม
อืม
เงียบนั่งมอง เออแฟนผมน่ารักจัง เอ้ย
เก่งไหมล่ะบอกแล้วพูดเก่ง
ใส่เพลงไว้แล้วฟินเลย โอ้โหมึง เท้าคางมองจ้องหน้าเลยอะ เข้าใจทุกอย่างแหละบุ๊กน่ารักขนาดนั้น
มองไม่หยุดเลยอะ
หืม
มองไม่หยุดเลย
อืม ถ้ามันจะนะขนาดนี้มันก็ เป็นได้แล้วปะ
สำหรับผมแล้วบุ๊กเนี่ยคือคนสวยค่ะแล้วก็สวยจริงว่าไม่ได้ตัวเล็กน่ารักแบบว่าหน้าสวยจมูกนิดนึงปากนิดนึง
ฝั่งชายหน้าสวยเหรอ อันดับหนึ่งกับซิบุ๊คค่ะ
อื
หน้าหวานหน้าสวย
ม
หน้าเด็กจะตายหน้าหวานแบบหวานมากหวานแบบ น้ำตาลหยดย้อย
อืม
ปานน้ำผึ้งเดือนแปด
หน้าตาน่ารักนะพี่บุ๊กอะหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
โอ้ย
อืม
มันใช้คำหนึ่งได้ไหมแบบทำไมบุ๊กสวยจังเนี่ย หน้าน่ารักมีชื่อแรกเด้งมาเลย พี่บุ๊ก แบบหน้าเขาหน้าหวานมากเลยอะ
อืม โอ้
สวยมากอ่ะ
น่าเห็นตัวจริงเลยว่าไม้
ใช่ไหม
ดูหน้าหวานมาก
ดูดิแบบอะไรอ่ะ
เผยหลุดยังไงให้น่ารักเหมือนเดิมงงมาก
ได้ไหมคนสวยค่ะ จริงๆพี่แก้มน่ารักนะ เออเออ เออพี่แก้มเขาน่ารักอยู่แล้วไม่เป็นไรเป็นเด็กน่ารัก ตัวเล็กๆขาวๆ สมัยนั้นผมจะเป็นเด็กเรียนนิดนึง เออเหมือนเหมือนโมจิอะน่ารักน่ารักเลย แต่มึงขาวแล้วมึงน่ารักอ๋อ
อืม
น่ารักไม่ไหวผมรู้ครับผมอยู่กับบุ๊คผมก็รู้ว่าบุ๊ค
ไหนลองความน่ารักทำดิ
น่ารักเสมอ
feel ประมาณว่าเราชมบุ๊กว่าน่ารักฟอสบอกว่าอะไรไหมผมรู้ก่อนคุณอีก
คือคุณพี่ขิงเหรอคะ
ก็นั่นแหละก็เห็นเขาหลับก็น่ารักดีก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้แค่นั้นเอง
อืม
แต่ไอ้ทางแบบน่ารักเนี่ยมีเองคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมน่ารักเต็มไปหมดเลยดิ
ขาวขาวขาวมากตาโต เออ บุ๊กตาโตมากตอนเด็กอะครับ ตาโตขาวปากชมพู เออ สะอาดอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่คนน่ารักที่สุด โอ้โหมึงแอบหาเขาตอนหลับอ่ะมันต้องเอ็นดูแบบคนคนคนคุณหนูขนาดไหนอ่ะกูพูดคุณหนูแล้วกันเหมือนคุณหนูมากอะ
น่ารักอ่ะ
อืม
เป็นตุ๊กตาเลย
อืม
อ่ะบุ๊กเออบุ๊กน่ารัก น่ารักบุ๊กน่ารัก
อืมน่ารักครับดูครับน่ารักเต็มไปหมดเลย
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
ผมก็กวาดผมก็กวาดสายตาเลยจนแบบผมไปสะดุดเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่กับเพื่อน ขาวๆผมก็เดินเข้าไปเลยบอกเฮ้ยบุ๊กช่วยช่วยทำไอ้เอ่อวิทยาศาสตร์ช่วยทำข้อสอบวิทยาศาสตร์ให้หน่อย ฟิสิกส์ฟิสิกส์ ผมนี่ไม่ลืมเลยบุ๊กก็บอกได้เลยฟอสผมนั่งทำประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมครับแต่บุ๊กอะทำสิบห้านาทีเสร็จผมเอาไปส่งผมผ่านเลยผมก็เปิดประตูเข้าไปครับเปิดปุ๊บผมก็เดินเข้าไปผมก็เอ้าเอ้าไอ้บุ๊กเออมันก็มันก็ยากเหมือนกันนะคนที่แบบว่าเราเจอกันมาตั้งแต่แบบเด็กมากๆเนี่ยจนวันหนึ่ง
อืม
แล้วบ้านใกล้กันด้วย
มันแบบ เออบ้านใกล้กันกลับบ้านด้วยกันเรียนอนุบาลประถมมัธยมแยกกันไปกลับมาเจอกันอีกผมเออเหลือเชื่อเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องแปลก
เป็นพล็อตหนังได้เลยนะซีรีส์อ่ะ
ทำเป็นซีรีส์ได้เลยอ่ะแบบรักกันตั้งแต่วัยเด็กอะไรเงี้ยน่ะ
แบบแอบชอบกันตึ๊ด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 แล้วมันรักกันเนี่ย อุ้ยดูแล้วเพื่อนต้องห้าม อืมเหมาะสมอ่ะ นี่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 จะมาเนี่ย
เหรอ
อืม เรื่องใหม่
<laughs> น่ารัก
มีลูกแล้ว
มาฟ้องไปไปพักหน่อย เหนื่อยได้อันนี้ได้ได้บุ๊กเลยเนี่ย
<laughs>
ดี เอ็น เอ ปะ
โอ้ยน่ารัก โอ้ฟ้องว่าเด็กหลังห้องกระดุมเนี่ยวะ
อืม ยอเดินกันนะ
เหมือนมาก
อืม
Next series I don't have.
ตียุง
Do you speak English? No, I can't. I cannot speak English. It's so hard.
อืม
I can't.
อีโซฮามันยากว่ะ
No.
ขอร้อง
มันมีอะไร
อันนี้โฟร์เหงา
กินข้าวไหมกินขนมไหม
เปล่าไม่ใช่ ไม่ไม่ถูกเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปหาเธอ
อ่ะ โอ้ย
แป๊บนึงใส่กางเกงก่อน
ใส่กางเกง ไอ้ฟอส
อืม
เฮ้ยแต่อีกสองนาทีกูต้องลงแล้ว
ทำไมไปไหน ไม่ให้ไป
อ๋อมึงห้ามกูไม่ได้หรอก
กูจะรู้อ่ะรักกันดีจริงกันตายแต่กี้เพิ่งชมอยู่เลย มีคนบอกว่าผู้ชายจะแสดงออกเท่าที่เขารัก เอาดอกไม้มาให้ในวันสำคัญ พาไปเที่ยวเชียงใหม่ ดูแลเรื่องอาหาร ตักอาหารได้ อะไรชอบใส่ชุดตลกตลกด้วยกัน พาไปเที่ยวที่อยากไป พาปลุกให้ตื่น พาเขาลงไปส่ง กอดกัน โอ้ยบ้าเอ้ย แฟนแล้วเนี่ย
อืม
อืม เพื่อนมาจุ๊บกันแบบนี้ไม่ใช่แล้วไมค์ไม่ใช่เพื่อนละ
วาเลนไทน์เหรอครับอืมบุ๊กเป็นคนไม่ได้อินกับ เป็นคนไม่ได้อินกับทุกเทศกาลเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่สิบสี่อะสิบสี่ว่างอยู่ปะ
สิบสี่ว่างอยู่
มันทายมีกันแล้ว
โสดสนุกออก
ไม่เคย ไม่เคยไม่แต่ว่า
โสดสนุกจะตาย
อืม
บอกคนที่กำลังโสดนะครับก็ไปเที่ยวกับเพื่อนที่เขามีแฟนอะไรเงี้ยก็นั่งมองเขาว่าเออเขาน่ารักกันขนาดไหนเราต้องหาบ้างแล้วนะหยอกเล่น
คำพูดอีกอย่างการกระทำอีกอย่างทุกคน
ถ้าหาไม่ได้ก็บนเลยบนหลวงพ่อเลยให้หลวงพ่อช่วยช่วยได้ครับ
อืม
ฮะ
กูไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
<laughs>
กูรักมึงเว้ยกูรักมึง แล้วจะไปเหมือนคู่อื่นทำไม
แล้วก็ต่อยกันไปเลย
ตีแม่งเลย เก่งมากบุ๊กบุ๊กเก่งมาก
รอบเดียวพอ
อันนี้คนขาดน้ำตาลนะทุกคน
กูยังไม่รู้จักเลยเขาคือใครตอนแรกอ่ะ แพ้มันจะว่าไงได้ไอ้บุ๊กเอ้ย เอ้าแล้วกูพูดเขื่อนตอนไหนวะ แล้วจริงเอเจเอเจ
อืมใส่วิงก็ใส่ง้อเหรอ
เร็วเร็วขอนิ้วก้อยก่อนเร็วเร็วเร็วขอนิ้วก้อยก่อนเร็วฟอสขอนิ้วก้อยหนึ่งนิ้วหนึ่งทีเร็วฟอสเร็ว
น่ารักอ่ะ
เนี่ยเหรอ เฮ้ย
ไม่ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้น
ดีกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ดีกัน ดีกัน
เย้
รู้ใจไม่รู้ใจไม่รู้อะแต่ผมว่าผมตามใจคุณที่สุดในโลกเลย
ฮะ
ไม่รู้ใจไม่รู้ใจผมก็ไม่รู้แต่ผมตามใจคุณที่สุดในโลก
หลับให้หน่อยเร็วขอร้องอ่ะ
เออครับ
เอาไอ้ฟอสหลับเหรอ
หลับ ทำไมผมไม่ได้ใส่มงกุฎมงกุฎ อ่าเดี๋ยวผมหลบให้
การละครเวอร์
ได้ปะ ไหนใส่มงกุฎให้บุ๊กหน่อยแล้ว
อืม
จริงเพลงนี้บุ๊กก็เป็นคนเลือกนะ ฟอสตามใจอย่างเดียว
การกระทำแฟน
ไม่อยากเล่นก่อนหรือว่าไง เอาเล่นก่อน เอาได้ครับได้
พูดถึงแฟนๆหน่อยที่แบบซื้อบัตรจนโซเอาไปแล้ว
อืม
ฟอสครับได้ครับก็
เอาพูดตรงตอนแรกไม่ได้อยากเล่นนะ
ปาด
เพราะรู้สึกว่าเราเราไม่อยากล้ำแต่บุ๊กมันอยากเล่นมาก
อ๋อแต่บุ๊กอยากเล่น
บุ๊กอยากเล่นมาก
ก็เลยได้เล่น
ครับ เอาดีๆ เรียกพี่บุ๊กดิเรียกพี่บุ๊ก
พี่บุ๊ค
เอาดีๆเรียกพี่บุ๊ก
พี่บุ๊ค
เอาดีๆ
พี่บุ๊ค
ใครเลือก ก็บุ๊กมาเสนอ ผมตามใจ
อื
ฟอสเป็นไงมาเล่นห้าวิ
ม
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโลเพื่อมาถ่ายกี้
ปากแข็งนะแต่ว่าตามใจตลอดปะ
อืม
ได้ไหมเรามาทางน่ารักแทนได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมคาวาอี้
อืม ก็คือบุ๊กจะทำอะไรคือตาม
อืม นายบ้าน่ารักมันบ้า ตีเข้ามาดีกว่า
เร็ว
มันสะอาดไหมนั่นอ่ะ สะอาดแต่หน้า แล้วหน้ามึงอ่ะเป็นไงบ้าง
โทษโทษโทษ
เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่ายอมยอม
เอาเปล่าเออ เราจำลองซีนให้เขาดูหน่อยป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ ยืนอยู่ ยืนอยู่เฉยๆเตียงนี่จำลองผมจะจำลองซีนให้
ลบ
เฮ้ยห้าสิบที ทำไมถึงต้องห้าสิบ
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วจะมีบุญไหมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
น่ารักจริงเหรอ
ไปแล้วบ๊ายบาย เปิดประตูบ้าน บุกี้ I love you บุกี้ I love you I love you I love you Yes บุกี้ I love you บุกี้
บุกกี้บุกกี้บุก กี้
I love you I love you
เหมาะสมมากอะพูดจริงๆนะ
ขาวมากบุ๊กอะ
คงมีความสุขแล้วได้เห็นคนรักกันอะ
เขามีเพลงอื่นมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยอะไรกันอ่ะ เฮ้ยโอ้โหขนาดนี้เลย
เออเอาดิเออเอาดิ อ้ากลัวนี่ว่า
อะไรใช่ไหมครับ มันอยู่กับฟอน
เพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใด อืม
ไม่มา
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ เอาดิ
เฮ้ยอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหขนาดนี้เลย
อย่าล้อเล่นอย่าเล่นกับระบบนะ
มีแค่บุ๊กที่เอากูลง เข้าใจทุกอย่าง
แล้วรักไหมพูดไม่เก่งซะด้วย
อืม
อาจจะพูดไม่เก่งแต่ผมแสดงออกเก่งมากนะ
รู้ได้ไงวะ ใช่เอาไข่สักสี่ฟองได้ไหมสบายเอาไปแต่เลย
หน้าเหมือนกันแหละ เนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยด้วยเงี้ยเนี่ยคนเราออกกำลังกายยังไง
ลองดู
เฮ้ย
โอ้ยอย่า เอาใหม่เอาให้โดนเร็วๆเอาให้โดน
พี่อาร์เขินไม่ใช่
ฟอสเตอ
ฟอสเขินถูก
แต่บุ๊กส่องเฟซตอนอยู่ตลอด
สมการนี้บุ๊กชอบก่อนใช่ไหมเนี่ย
สมการนี้เขาชอบกัน
สรุปว่าเขาชอบกัน
เพราะว่าฟอร์ก็บอกว่าตอนตอนนั้นนะว่ามีเด็กตัวเล็กๆขาวๆ
อืม
หน้าตาน่ารักน่ารัก
อืม
แล้วบุ๊กก็บอกว่าเมื่อก่อนอะฟอร์แบบหล่อเท่คอยส่องเฟซบุ๊กอยู่ตลอด
อืม อืม
มันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน
คือเขาชอบกันตั้งนานแล้วแหละ แค่ปากแข็ง
อธิบายเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้เลย
จบแล้วค่ะทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ เดี๋ยวเขามาตอบเมนต์ทุกเมนต์เลย กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ที่สอง บ๊ายบาย